กลัวจะไม่ได้กินก่อนที่เราจะกลับ โอ้ ควันขโมงเลย มาถึงกาแฟชุมพลจนได้ ต่อคิวซื้อเลยจ้ะ
ปาท่องโก๋เขาว่าเด็ดที่สุดในจังหวัดนี้แล้ว คนเยอะมาก โอ้ยทุกคนนี่ นั่นเสียงก๊อบก๊อบปะ หมดอ่ะ
แบบนี้ จะบอกให้คนรุ่นใหม่เนี่ยรู้ว่าต้องกินแบบนี้
อือหือ
นี่ ดูได้ว่าความโบราณมันเป็นไงแต่หน้าผมมันไม่โบราณนะ มาแล้วเจอจนได้นะครับ ร้านชุมไทย เดี๋ยวจะดูว่ามันอร่อยขนาดไหน ข้าวหอมจากบุรีรัมย์นะครับ กับ ไก่บ้าน อันนี้เป็นไก่บ้านนะเนี่ย ดูเลย ซัดลงไปซะเยอะขี้แตกเลย
ไม่ขี้แตกไม่ได้ขี้แตกอ่ะ
สมน้ำหน้า ปลาตั้งโกข้าวมันไก่1 ชั่วโมงครึ่งจากอำเภอเมืองมาที่เขาพนมรุ้งนะครับ ก็เป็นเวลาไม่มากไม่น้อย แต่พอมาถึงแล้วเนี่ย ผมมีสิ่งที่จะบอกก็คือว่าประตูหนึ่งอย่าไปจอดนะครับ ถ้าจอดแล้วเนี่ยเราต้องเดินขึ้นมา 400 เมตร แต่ถ้าเราเข้าประตู 3 เราเสียเงินคนละ 20 บาทเท่านั้น เราก็จะจอดรถถึงตรงนี้เลย ซึ่ง
นี่นะคะที่เราเห็นนี่นะคะก็คือสิงห์นะคะ รอบๆเนี่ยนะคะ หรือว่าบริเวณทางขึ้นของปราสาทพนมรุ้งเนี่ยนะคะ ก็จะมีสิงห์อยู่ทุกๆด้านเลยนะคะ เพราะว่าแสดงถึง การปกป้องบริเวณขอบเขตของสวรรค์นะคะ
มาแล้ว และสิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือทุกวันที่ 2 4 เมษาและก็ 8-10 กันยาเนี่ยพระอาทิตย์ก็จะขึ้นผ่านช่องประตูทั้งหมด 15 บานในสถานที่แห่งนี้นะครับ
นั่นนะคะ ก็คือทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์นะคะ หรือว่าผลงานที่อยู่ตรงนั้นนะคะ ก็คือสิ่งที่ ถูกขโมยไปนะคะ เมื่อตอนสงครามเวียดนามนะคะ ถูกขโมยไปอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ที่ชิคาโกอิลลินอยส์นะคะ จนกระทั่งวันหนึ่งคนไทยเนี่ยไปเห็นแล้วก็บอกว่าเอ๊ะนั่นมันของคนไทยหรือเปล่านะคะ ก็เลยมีการ ไปทวงเขาคืนกลับมานะคะ ที่ตอนนี้เราอยู่กันที่ปราสาทเขาพนมรุ้งนะคะ ซึ่งเป็นปราสาทหินในอาณาจักรขอมโบราณมีอายุเป็นพันๆปี บอกตรงๆเลยว่าวันนี้เมี่ยวไม่เคยมาที่พนมรุ้งเนอะแต่มาที่เนี่ยเรารู้สึกว่าประเทศไทยของเราอ่ะมีอะไรที่น่าสนใจไม่แพ้ประเทศอื่นจริงๆ สิ่งหนึ่ง feeling หนึ่งที่รู้สึกได้นะคะ ที่นี่มันคล้ายๆกับตอนที่ไปเที่ยวพีระมิดที่เม็กซิโก หรือว่าไปเที่ยวพวกปราสาทหินที่อเมริกาใต้ even มาชูปิชูเลยพวกนั้น ความเหมือนกันก็คือมันเป็นปราสาทหินที่สร้างขึ้นมาเพื่อบูชาศาสนาหรือความเชื่อของคนที่นั้นๆ อย่างตรงนี้เป็นอาณาจักรขอมนะคะ ก็เป็นศาสนาพราหมณ์ฮินดู ตอนที่ไปเม็กซิโกก็จะเป็นชาว มายันแอสเท็กหรือว่าที่มาชูปิชูก็จะเป็นพวกชาวอินคา ทั้งหมดเนี้ยเป็นปราสาทหินที่สร้างขึ้นมาเป็นพันกว่าปีทั้งนั้นเลย แล้วก็บูชาเทพเจ้าเหมือนกัน สิ่งที่แตกต่างอย่างหนึ่งที่เมี่ยวรู้สึกได้จากการที่ไปมาหลาย ๆ ประเทศก็คือที่นี่เนี่ยมีศิลปะงดงามอ่อนช้อยมาก ๆ หินที่แกะสลักเนี่ยเป็นลวดลายที่มีความโค้งมนเป็นศิลปะของชาวเอเชีย จริง ๆ แล้วประเทศไทยของเราเนี่ยมีอะไรที่น่าทึ่งน่าเที่ยวไม่แพ้ประเทศอื่น ๆ ในทวีปอื่น ๆ เลยนะ อยากให้คนน่ะเปิดใจแล้วก็มาเที่ยวประเทศไทยกันมากขึ้นเยอะๆๆๆๆๆดูสิ อันนี้ก็เป็นโบราณวัตถุอย่างหนึ่งนะครับ คาดว่าน่าจะมีอายุมามากเท่าเท็ดลุงแล้ว เอ๊ะพูดได้หรือเปล่า ตกใจจริงๆนิสัยไม่ดี ลงมาจากพนมรุ้ง 10 นาทีนะคะ เราก็จะมาถึงปราสาทเมืองต่ำนะจ๊ะ จริงๆ แล้วปราสาทเมืองต่ำเนี่ยไม่ได้ชื่อเมืองต่ำอย่างที่เข้าใจนะคะ แต่เพียงเพราะว่าพนมรุ้งเนี่ยมันอยู่บนภูเขา ขับลงเขาลงมาเนี่ยเป็นที่ที่ต่ำกว่าชาวบ้านก็เลยเรียกตรงเนี้ยว่าปราสาทเมืองต่ำนะคะ ตรงนี้เป็นที่บูชาศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ ที่บูชาพระศิวะค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ปราสาทเมืองต่ำนะครับกำลังจะเข้าไปบริเวณด้านใน ปราสาทเมืองต่ำเนี่ยก็คล้ายๆกับ ปราสาทพนมรุ้งนะครับ ที่ข้างในเนี่ยเป็นประตูผ่านทะลุทุกช่องเลยออกไปสู่ทางทิศ ฝั่งนู้น เอากุยช่าย2แล้วก็ถั่วเขียว2ครับ ไม่เคยกินอ่ะ มันคืออะไรวะ ลองมาชิมรสชาติตือคาโคก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง มันเป็นแป้งเหนียวๆอ่ะ แล้วก็ใส่ไส้กุยช่าย แป้งเหนียวๆใส่ไส้กุยช่าย เราเรียกไม่ถูกเผือกทอดมันทอดอะไรประมาณเนี้ย ที่อำเภอห้วยลาดเนี่ย ที่เขามีชื่อเสียงดังก็คือหมูกรอบนะครับ เราก็เลยลองสั่งกะเพราหมูกรอบมากินดูก่อนว่ามันจะกรอบหรือเปล่า นี่ขนาดผัดกะเพรานะ มันยังกรอบขนาดนี้เลย ถ้ากินข้าวหมูกรอบมันจะกรอบขนาดไหนเนี่ย กบกิบกบกิบกบกิบเนี่ย
มาม่าผัดพริกเมา
อร่อย
น่ากินมาก
ร้านนี้ออกรสชาติผัดไทยมาแล้วครับ
โอ้
ผัดไทยหมูกรอบนะครับ
ค่ะ
ชื่อดังของอำเภอท่าลาด
อำเภอห้วยราช
ไวรัส
อ้าวห้วยลาด
ค่ะห้วยราช
ถึงคิวชิมผัดไทยแล้ว เดี๋ยวจะดูซิว่าเส้นมันจะเหนียวหรือเปล่า ปกติกินผัดไทยเนี่ย มันต้องเป็นเส้นจันทร์แล้วก็เหนียวเหนียวหน่อย โคตรเหนียวเลย แปลกที่หมูกรอบเนี่ยแหละ ได้ยินเสียงไหมเนี่ย ร้านนี้เขาปลูกต้นกุยช่ายเองเลยนะครับ ให้กินกับผัดไทย สุดๆไปเลยเพิ่งเคยเห็นเนี่ย เป็นไงบ้างน้องเพลาเพลิน
เพลาเพลินไม่แน่ใจว่าต้องมาเพลาไหนถึงจะเพลิน แบบ เงียบมากแบบ งงอ่ะ คืออะไรไม่รู้ งงเพลาไหนเพลินวะ งงปะงงเด้อ